ได้เปล่าได้เปล่า เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยได้แฟนได้ อันนี้แหละ อันนี้แหละ
มาถึงหน้าเลย
อะไรจ๊ะวอล์คค่ะ ว้าว
ตัวตัวดึงเมื่อกี้
อ้าว
นี่ โอ้นี่แก้มหกสิบสี่
ถูกอุ้ยตัวใหญ่เอ้ยกล้ามใหญ่มากมึงมัน
อันนี้ต้องเห็นในวอล์กนะ
ถูก นี่ค่ะอ๋อ
ลูกรองเท้าอยู่ไหน
อยู่ไม่อยู่บนขึ้นรถเลย อันนี้ เอาไปเอาไป ไปเลย
วิถีดารานะคะ
ไหนรถกูอ่ะมึง
วิถีดาราค่ะ
มึงอยากได้คลิปอันนี้อ่ะ วันนี้ไปลงก่อนนะ
ได้เดี๋ยวส่งอันนี้ให้ สวัสดีค่ะ Vlog Day ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่รอรัก
อันไหนอ่ะฝั่งนู้นหรอ
หรือเปล่าอันไหนเออวันนี้ทำอะไรกันพี่รอรัก
วันนี้เรามาเลือกรองเท้าบูทกันนะ
ถูกอ้าวแล้วรองเท้าอยู่ฝั่งไหนอ่ะ
ตรงนี้น่าจะมีแต่สัตว์ดอง
ว้าว
ในเราเข้าไปนะ
แน่นอนวันนี้ทำ Vlog Week อาจารย์ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
เดินตรงไป
อ้าวเหรอ
วันนี้ก็จะไปออกภาคสนามกันเนาะ เราไปที่ไหนกันเออวันนี้
เราไปกันที่ในทุ่งก็คืออยู่ใกล้ๆของมหาวิทยาลัยเรานี่เองก็คือ
ถูกค่ะ
เรียนที่นี่คือสุดๆคุ้มมากๆเลย
อยู่ใน Vlog Week เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ
Vlog Week ค่ะ Vlog Week Vlog Week ค่ะ
สัมภาษณ์มา ตามมาจากพี่โดนัทครับ
Vlog Week ค่ะ
เขาพูดแบบนั้นเลยเหรอ มาบอกก่อนดังเลย
โอ้
บูธดำน้ำอ่ะ
เอาหนูนึกว่าบูธแบบหนูนึกว่าบูธแบบ แบบยางไงนู้น
บูธดำน้ำเหรอ
ขอไซส์สี่สิบไม่รู้โอดูไฟตรงไหนอ่ะ
ใส่รองเท้าดำน้ำ
ไหนน้องแก้มได้ไซส์อะไรลูก
ได้ส่ง
วุ่นวายมากวุ่นวาย Vlog Week ค่ะ Vlog Week พี่ตะวัน ไหนขอดูหน่อย
อุ้ยกล้องสวยเวอร์
โอ้ยพี่มูมันแก้อุ้ย เดี๋ยว
ได้เปล่าได้เปล่า
โดนัท
นี่ค่ะ ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยได้แฟนได้ อันนี้แหละ อันนี้แหละ วุ่นวายมาก
พูดเหนื่อยวะ
ค่ะพี่มินวอล์กวีค่ะ พี่น้องปิง ยังไงคะพี่ลูกบูม
นี่นะครับวันนี้เราจะมาใส่รองเท้ากัน
ถูก เท้ายังเอ่ยพี่รอรัก อุ้ย สวยมาก high fashion สุด
คนละสีนะคะ
ๆโสดสุดไปเลือกยัง อ๋อโอเค จ้าดา
โอ้ย เสียงดังกันมากค่ะนี่ค่ะได้รองเท้าแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็ได้ เราก็ได้รองเท้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราเดินเท้าไปทำอะไรอ่ะใส่บูทเพื่อไปลุยโคลนกันค่ะ
นี่นะคะ เอาไป ตอนแรกนึกว่าบูทแบบยางยางกากๆอ่ะ
ถูกตอนแรกเรานึกว่าเป็นบูทแบบ ลงลงลงนาเนาะแบบเอ่อ
ใช
แต่ว่าไม่คิดว่าจะเป็นบูทแบบรองเท้ารัดส้นแบบนี้
อันนี้คือน่าจะเป็นบูทดำน้ำอ่ะ ที่เขา
นี่นะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะดิฉันเป็นแผล เออรู้สึกว่าน่าจะโดนซิปมันแหละ โอ๊ย ทำร้ายดาราสาว
อันนี้มันอยู่ในห้องนี้พัดลม
อุ้ยนี่คือแฟนปะ
กูจะโดนพีต่อยไหม
กูจะโดนเมียมึงไว้ก่อน
ว้ายแจก moment แจก moment
ทำไมทำไมขนาดของไอ้ที่เรียกว่า quadrat ตารางสูง
But nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a doll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, give no chance to rebound. I wanna run, but you keep me so tight.
ใช้ได้มากเลยนะครับเก่งมากเอาตบมือให้พี่ด้วยหน่อย
ทำเร็วมาก ไม่ถึงหนึ่งนาที
ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะง่ายมากเห็นไหม
There's no way I can save me.
อย่าลืมถ่ายหน้าตัวเองด้วยนะ
I really wanna try,
สวยมาก สวยมาก
but nothing gonna make me to feel myself alive.
มึงสิ
Cause it's easy to be a victim, easy to be a doll.
หน้าสวยจังใน กล้องนะ
I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กับ Vlog Week อีกรอบนึงนะคะ ตอนนี้เราไปไหนกันคะพี่มิน
ค่าสูงค่ะ ใช่ปะ
ถูก ตอนนี้เราก็นั่งรถกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆขอโบกมือหน่อยค่ะ ไม่มีใครพูดอะไรเลยเหรอเราไม่ต้องคนดูเกรง <laughs> ถูกต้อง ค่ะตอนนี้นะคะ เราก็กำลังไปหากับเพื่อนอีกสามกับรถตู้อีกสามคันนะคะน้องพี่ปิน แล้วก็ตั้งกล้องเรื่อยๆ Walk week ไง
เราเราต้องไปมุมนี้เออ
เออเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันทำไว้ก่อน
มารีนไง
โอ๊ย ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ
พายถึงหน้าเดียว
อะไรจ้าวอล์คค่ะ ค่ะ
นี่ของทำได้นี่
วอล์กทำวอล์กค่ะอะไร เอาไปเอาไปเอาไปหมดเลยไหมอ่ะแล้วก็ไปแบ่งๆกันหน้าหาดเดี๋ยวอะ
ไม่ใครเอาของไปไม่ได้ใครถืออยู่บ้าง ไหนใครถืออยู่บ้าง
ร้อนมาก หน้าเหลืองสุดๆไม่ได้เอามาจะว่าใช้ของไอ้นาว
แล้วแกไม่เอาหมวกมา
ว่าใช้ใบนี้อ่ะมันสวยดี ไม่ใช่จ้ะ เมื่อนี้มันย้อนแสง กดเข้าไปกดเข้าไป แล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมาย้อนแสงไง
ยังไม่วางวียังไม่เลิกวางวีเหรอ
เพื่อนๆตอนนี้เราก็ใส่รองเท้าให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใส่กับชาวประมงค่ะ ถูกต้องอุ้ยขอโทษ I'm sorry นี่นะคะรองเท้าแบบตัวแม่มาก
โอ้โห นี่ของเรายังไม่ถึงเลยหัวฟ้าเลย
อ่ะ เราให้ดาวเทียมมันรับเยอะๆแล้วให้
และระดับน้ำทะเลปานกลางตอนนี้คือก็ต้องไปดูอีกใช่ไหม
ไม่เป็นไรถ้าหายก็หายมู <laughs> ไม่ได้หายคนเดียวมีเพื่อนหายด้วย
ต้องไปจาก
ถูก
ถ้าบวกลบก็ความสูง ทีนี้ กลุ่มหนึ่งอยู่ไหนจุดอะไรไปตรงไหนกลุ่มหนึ่ง อ่าวัดแท่งอันนั้น วัดพิกัดแท่ง เป็นจุด เพื่อให้ที่จะวาดแท่งได้ทำยังไงดีเหมือนกันทีนี้กลุ่มสาม ทำอะไร
วัดสะพาน
ขอดูขอดูหน่อยนะ ก็แต่ละอันเลยอันแรก จุดแรกที่หัวปลายสะพานตรงนี้ แล้วก็นับอีกห้าเก้าก็วัด
แล้วก็วัดระยะห่างระหว่าง
ก็ทำทุกอัน ทีนี้ก็จุดไปด้วย อ่ะกลุ่มสี่อยู่ไหน
สี่ครับ
สี่วัดต้นไม้
ต้นเฉพาะป่าตรงไหนครับ
เนี่ยโซนนี้ป่าจะเรียนหาอาจารย์ครูเลยจะวัดต้นไหน ห้า ห้าเยอะสุดเลย
ไม้ต้นนั้นไหมที่อยู่ที่สะพานน่ะต้นนั้นน่ะนะ soft soft ก็คือหลังต้นนั้นไปถึงเออไม่อยากให้ไปไกลเหมือนกัน เดินไปได้ไหม
หนูลงได้ถึงกลางทะเลเลยค่ะอาจารย์
เออเออแล้วตรง
อาจารย์
soft จะลงยังไงเดี๋ยวแต่แต่ตรง hard ก็คือจากที่มันเป็นเรื่องเป็นเลนอ่ะนะ
อ๋อค่ะ
ไปถึงต้นตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็เอาง่ายๆเลยจากสะพานนั่นเรียกว่าสะพานหนึ่งนะ
ค่ะ
แล้วนู่นคือสะพานแปดเลยสะพานแปดไม่ต้องเอา ตีเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาเลยเพราะฉะนั้นใช้ชื่อมาดูนะ
อืม
ไปดูไป
ไม่งั้นเราใช้รองเท้า
ไปใส่รองเท้าก่อน แล้วพี่มุกอ่ะ
เรากลุ่มหกนะคะ กลุ่มหกเราก็ได้ไปลงไป ลงไปไหน ลงไปเลนปะ
เลน
กลุ่มเรากลุ่มหกก็คือได้ลงไปเลนเวอร์หนึ่งแมตช์
ทำไมของเราต้องได้ลงเลนวะ
เลือกช้าไง
ไอ้ควอดแดนก็นับปู
นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็กำลังใช้เครื่อง จี พี เอส ในการวัดเอ่อ พิกัดของแผนที่กันนะคะ ของตรงนี้เนาะ ของป่าชายเลนบ้านในทุ่งกันนะ อ่ะต่อไปก็
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า ห้าหนึ่งสี่หกห้าห้าหนึ่งห้าห้า
สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่
สิบเอ็ดไอ้สิบสิบไอ้ ปีนโดนอะไรมาเหรอจ๊ะ <laughs> โคลนดูดดึงแมทอีดอก เป็นกำลังใจให้ตอนนั้นและมินด้วยนะคะ เราจะต้องลงไปที่โคลนตรงนั้นเพื่อวัดพิกัดของแผนที่
โอ้นะดู
โอ้ย อ๋อได้อยู่พี่มิน กูจมแล้ว มิน มันลงไม่ได้แล้ว มิน มินอีเดี๋ยวกูไม่โตเลย ช่วยด้วย
เอ๊ะว่าคุยค่ะ โอ้เธอคือคนเก่งเด้อสู้
โอ้ย รับตัวก็ไม่ได้จะไปต่อไปก็ไปไม่ถึง
ทางสะพานไหม
จ้าดา และตอนนี้เราก็ทำเอ่อวัดพิกัด ของแผนที่เสร็จแล้วสองคนนี่นะคะ
ก็เห็นปะ
สภาพหลังทำเสร็จ ดูไว้ก่อน ดูนะคะ เป็นไง เหนื่อยมากไหมพี่มีนวันนี้
โดเหนื่อย
<laughs> ไปวันนี้ไปดูกันดูไปดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆเขาทำอะไรกันต่อเนาะ ตอนนี้ทำอะไรคะเนี่ย
นี่คือวัดความเค็ม
โอ้
อ่าได้ละทีนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมทิชชู่
วัดกับน้ำทะเลเหรอคะอาจารย์
วัดกับน้ำที่นี้อ่าได้ความเค็มเท่าไหร่คุณว่า ทะเลเปิดนี้
หนูคิดว่าประมาณ มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ density
มันมันหนึ่งจุดไหม ความเค็มคือริมนี้ปะ
หนูไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะเราไม่ถูก
เพื่อนวัดอาจารย์เทไปหมดแล้วเสียดาย
อ้าว
อยากจะวัดไหม
ได้ค่ะ
พี่พีไปเก็บน้ำให้หน่อย
เอาน้ำจืดมาแต่ต้องไปหาน้ำจืดมาให้อาจารย์นะแล้วก็ล้างอ่ะคุณคุณ
ตรงที่โดนน้ำจมอ่ะ ตรงที่เท้าโดนน้ำจมอ่ะมีน้ำอยู่ตรงนั้น
กูต้องไปอีกรอบนึงเหรอ
ทำทำสามซ้ำก็ดีนี่คือเป็นซ้ำแรกแล้ว
อันนี้เหรออาจารย์อันนี้ไปเก็บเหรอหรือว่าเก็บยังไงอ่ะ
ได้
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้เป็น
น้ำจืด
จืดแล้วก็เอาน้ำเค็มเมื่อกี้
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปวัดระดับความเค็มของน้ำทะเลที่นี่กันนะคะว่าระดับความเค็มน้ำท่าฝูมีประมาณความเค็มอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ด้วยแถว นี่นะคะเราก็เจอกับผู้กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง ดูแลเมื่อกี้ฉันก็ทำตรงนี้เหมือนกันฉันตรงกลางนั้น
งั้นเราไม่นับแล้วอันนี้เราย้าย
ไม่ใช่หมายถึงว่าฉันวัดพิกัดแผนที่ตรงกลาง
ไปจับเลย
ถูกมากปูเยอะมาก
ถูกมากถูกสองตัว
นี่นะ เราก็กำลังเดินบนที่สะพานนะคะตอนนี้สะพานบนกรดเครน
ไปเอาก็เด็กของเรามา
ไหนกูไม่ทำอะไรกันเอ่ย
ดำนาค่ะ
ถูก นี่คืออะไรนี่ที่ปักนาเหรอ
บักนาบักนา
โอ้โหลมเลยอยากได้คอนเทนต์ค่ะลมให้ดูหน่อยอยากได้คอนเทนต์อยากได้คอนเทนต์ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กำลังจะไปเก็บ น้ำทะเลกันเนาะ ทำอะไรกันคะเนี่ยตรงนี้ทำอะไรกันเอ่ยทำอะไรนี่ ทำอะไรนี่ทำอะไร
กูจับอยู่
พี่ลาลัก
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็คือกลุ่มผมก็คือทำเช้าอ่ะเพื่อน
ทำไมคะเหตุผลทำไมคะ
กลุ่มผมมีหกคนแล้วทีนี้ก็คือแบ่งกันทำแบบวัดอะไรเขาเรียกวัดทิศหรือเปล่า
ใช่
เออวัดทิศสองคนแล้วทีนี้พวกผมก็เหลือทำกันอยู่สี่เหล็กสี่คนใช่ไหมอีกสี่คนคือทำกันอยู่สองคนอีซีอยู่ข้างบนก็คือรอจดแล้วโอปอคือนั่งถ่ายคอนเทนต์ให้ คือคือเอ้าแล้วถ่ายกล้องหน้า
ถูกแล้ววันนี้มีอะไรฝากถึงน้องๆปีหน้าไหมเอ่ย
เออสำหรับน้องๆปีหกเจ็ดนะครับคือเข้ามาแรกๆก็คืออาจจะยังงงว่าเราเรียนอะไรอยู่แต่พอพอเริ่มขึ้นปีสองแล้วปีหนึ่งเทอมสามเนี่ยก็จะได้เรียนวิชาสาขาซึ่งมันสนุกมากๆเลยดูตัวผม
นี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพี่รอรักหาพี่ปังปิ้งดีกว่าค่ะ
ถ้าไม่ได้เห็นว่านี้คือจะด่านะคะอันนี้คือลงวันไหนบอกก่อน
ไม่เกินอาทิตย์หน้า
พูดแล้ว
มีอะไรจะพูดไหมคะถึงวันวันนี้ อุบาทอุบาท
รับรับ
เพิ่มให้กู
อเล็กเสี่ยวมากซูมอเล็กก่อน
มันผลักแว่นกูไว้บนหัว ปุ๊บทีนี้มันบอกมึงอย่าทำแว่นกูหล่นนะแล้วเดินมาบีบคอกูแล้วแว่นตก ตกใส่โคลน
วะเราเป็นเรื่องมาไหมนี่อู้โคนอีดอก
เอาไปไหม
ไปไหม ไม่ครบแล้วนี่อันที่สามเหลืออันนั้นอ่ะ
อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
นี่ไปให้เอาไปให้อาจารย์ภูสิทธิ์ น้ำทะเล
เหนื่อยมากเลยมึงไปไหนบ้านลูกก้อนอันนี้ยังไม่
วาวาฟูกล้องฝุดอีดอก
จบกับคำว่าอะไรรู้ไหม
ว่า
มากมากอีดอก
ชัดเจนค่ะขอหน่อย
ตายแล้ว
อุบาค่ะไม่มี อุ้ยเดี๋ยวต้องไปวัดน้ำทะเล เรามาหาเพื่อนในกลุ่มหนึ่งดีกว่า <laughs> ไม่ได้มาหาคนไม่ได้มาหาเพื่อนกลุ่มนี้เลยอ่ะ เราก็กำลังเดินไปหาเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเนาะนะคะ ตอนนี้ ก็เพื่อนค่อนข้างจะลงลึกเลยทีเดียว
วัดองศาเอียงเป็นปะ
หืมอาจารย์บอกว่าให้ใส่ลงไปในเลยไม่ใช่หรอ องศาเอียงอ่ะกับไม้บรรทัดนี้ใช่ไหม
มันดูยังไง
โอ้
เคยดูเป็นแต่เราลืมนะ
ก็คือให้เราจิ้มลงไปในรู แล้วก็มาวัด
ใช่
อ๋อ
เกือบหลับแต่ไกลมาได้เอาออกไม่ได้
เฮ้ยมาจ้ามามามาเฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเอาตรงไหนดีตรงนู้นหรือตรงนี้ตรงนี้ไหมแล้วเดินไหนอ่ะโยนไปโยนไป
จัดการเอาดู
สารโคตรเหนื่อยอ่ะ
นี่ไม่มีไบแอสเลย
กูกูกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพ่อมือใหม่เป็นไงบ้าง คุณพ่อมือใหม่
ซานเวียนไปอ่ะซานเวียนตัวใหญ่กันตัวเดิม
ว้าว
ตัวตัวเดิมกับเมื่อกี้
อ้าว
แล้วแกไม่บอก นี่โอ้นี่
แก้มหกสิบสี่
ถูก อุ้ยตัวใหญ่ไอ้ยนี่กล้ามใหญ่มาก มันมันคือมันไม่หนีพวกเราเหรอ
ไม่ค่ะ ไม่เหลือ
นั่นไง เฮ้ย
หกสิบสี่แล้วแก้มหกสิบสี่ก็เราจะจับปูเลย
ไหนปั้นดี
หนึ่งจุดสาม
บอลสร้างปราสาทโคนให้ดูหน่อยดิใช่แล้วนะ เจอเจอ
ไม่ อันเมื่อกี้ที่ปิ่นปล่อยมาแล้วมันมาอยู่ใต้ตีนกู
สภาพเพื่อนกูอีดอก
แล้วแต่เพื่อนอีกเพื่อนรู้สามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลืม
อุ้ยตรงนี้รถอ่ะ ตรงนี้รถอ่ะ พี่มีนตรงนี้แสงรถมากหันมาเร็ว
เฮ้ยแสงสวยมาก
แล้วก็ดึงออกไป
แสงสวยมาก ถูก มุกกับบูมทำของอันใหญ่ใช่ไหมนี่
ใช่ค่ะ
เอ้ยมีเท่าไหร่วะสี่สิบเอ็ดกับ
ตอนแสงอะ
ตรงนั้นมาใจนี่ไปปะ
ถูก
มันต้องทำกี่อันนะ
โมกต้องทำกี่อันหรอ
สามซ้
ยังไงเอ่ยใช่สามซ้ำสามซ้ำได้กี่ซ้ำแล้วนี้เอ้าเราเพื่อนที่เหลือหายไปไหนหมดแล้ว
ทำต้นไม้ต้นไม้อยู่
เอ้าไม่เสร็จที่หรอ
ต้นไม้มันนาน
ของกลุ่มเราเสร็จแล้วพื้นที่เมื่อกี้ เย้ของเราเสร็จเร็วนะจ๊ะใครบอกของเราช้าสุด
อันนี้ต้องเห็นใน vlog นะคะ
ถูก
ถ้าไม่เห็นจะด่า
นี่ค่ะอ๋อสภาพทำไม่ไหวเพื่อนกูอีดอก
มีขายด้วยดิ
เอามามา
ในนี้ไหม
สัมภาษณ์หน่อยค่ะแป๊บนึงสัมภาษณ์หน่อยค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ลูกบาศ
มากเลยจ้ะ
<laughs> พี่ลูกบาศถือไม้นี้ทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ไงมิตรภาพระหว่างพ่อกับลูก มิตรภาพพ่อลูกค่ะ
จับโยนลงบ่อลูกมันสนเกิน
ไม่ต้องซักไอ้นั้นเครื่องซักผ้า
ไอ้เหี้ยอ่าได้แล้วได้แล้วไอ้แค่มือเรา
โดนัทโดนัทเสร็จไอ้นั้นยังอันใหญ่
อยู่ที่ปิ่นนู่นของปิ่นใช่เอ้ยอยู่อยู่ที่บูมอยู่ที่บูมของเราอันใหญ่อะ
เขียนไหม
สวยมากเฮ้ยเหนื่อยมากพี่ลูกปัดวันนี้
ซ้ายเลยซ้ายเลย
จริงสภาพอืมทำไมเคลื่อมจังอะใส่รองเท้าเคลื่อมจัง
เรียกอะไรนะ
เป็นไงบ้างคะพี่คุยวันนี้
โคตรเลอะเลยครับมาดู ผลประกอบการ
สุดๆ แล้วคนนี้ทำอะไรบ้างเนี่ยได้ทำอะไรบ้างวันนี้
ดูเพื่อน
แรงมากพี่อีด
พี่โดนนั้นมาออกไปหน่อย
เอาอะไร เอาอะไร กลัวไม่ได้เราไม่ไหวแล้ว
นี่ไอ้ไอพีทมึงดูนี่
วันนี้พี่ดาราเรียกใช้งานอีกแล้ว เบื่อว่ะ
แต่มันเอาคนที่สกปรกน้อยอ่ะไปไปเปิดนาน
มีพวกมีคนที่เอ่อล้างเสร็จแล้วด้วยนะ
เออเอาคนที่ล้างเสร็จแล้วไปเปิดก็ได้ไปเลย
ปอปอก็ถอดรองเท้ามั้ง
ใช่ใช่มีคนไปด้วย
ไปดิไป
วายพี่ดาราทำอะไรคะวันนี้
เคลียร์พื้นที่แล้วก็ล้างแล้วก็ล้าง
อย่าเรากำลังใกล้จะได้กลับกันแล้วนะคะ ตอนนี้
เรามาตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเหนื่อยมาก
แล้วตอนนี้นะคะเราก็เริ่มได้เราก็ได้แบบล้างเนื้อล้างตัวเนาะวันนี้เราจะเตรียมตัวกลับมหาลัยกันนะคะ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะตอนนี้ก็เอาของไปเก็บกัน ฝากหน่อยค่ะพี่
ไปไปถ้าใส่ได้ก็ใส่ได้ก็
<laughs> ได้ใจน้ำมามาเพื่อรักษาตัว ตัวแทนวิทยาลัยก็คือฉันกับซี
ใครใครที่มีความฝันว่ากลับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยยังขัดรองเท้าก่อน
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอาจารย์บอกว่าเราหยุดตรงนี้ถึงสองทุ่มไม่ได้เพราะเดี๋ยวเราต้องมีกิจกรรมต่อถึงสี่ทุ่มแน่นอน
กิจกรรมคือ
ขัดรองเท้า
พอล้างหน่อยรองเท้ากูไม่
จริงเหรอนี่เขาเรากลับมารองเท้าเหรอ
เดี๋ยวน่าจะต้องขัดนะ
รองเท้าใครก็
รองเท้าอยู่ไหน
อยู่ไม่อยู่บนขึ้นรถเลย เอาไปเอาไปทิ้ง ไปเลย
วิถีดารานะคะ
ไหนรถกูอ่ะมึง
นู้นนู้นอ่ะทุกคน
วิถีดาราค่ะ
มึงอยากได้คลิปอันนี้อ่ะ วันนี้ไม่ลงก่อนนะ
ได้เดี๋ยวส่งอันนี้ให้ก่อน
แรงมาก
ว้ายซีมึงช่วยบอกเร็วว่าไปไม่ได้แล้วอีดอกเดี๋ยวพวกเราต้องกลับไปล้างอุปกรณ์อีก
พี่คนนี้สะอาดมากเลยค่ะ
ไม่ทันบอกว่าเมื่อกี้บอกไม่ทัน ไหนพี่อรักเป็นไงบ้างวันนี้
ไม่มีใครอ่านข้อความเลยสักคน
เฮ้ยไม่ทันบอกว่าเราต้องเตรียมของด้วยแล้วแล้วแล้วฝ่ายมึงมีคนไปไหม
โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับ กลับที่ไหนเอ่ย
กลับม
กลับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับกันเนาะ ถูกสภาพทุกคนยมสุดอม I want to take a shower <laughs> เหนื่อยจริงๆแล้วเจอกันที่มอนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ถึงมหาลัยมาเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราไปทำอะไรเอ่ยเราต้องไป รางค่ะ โอ้ขี้เกียจอ่ะอีโด
ต้องไปช่วยอาจารย์นะคะเพราะว่าอันนี้มันปิดไม่ได้ค่ะ
ล้างค่ะ นี่นะคะ
ถ้าเกิดชาวกูไม่ให้โดนน้ำลายวอล์กวีคนะ
ถ่ายวันเดียวค่ะ ถ่ายวันนี้ vlog day ค่ะ vlog day นี่ vlog day ค่ะ vlog day ค่ะวันนี้ vlog day ไม่มีนะอ๋อมีตรงนี้อปอ ลองเปิดดูลองเปิดดู ไม่น่าหรอเปิดอ่ะดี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  มันอยู่ข้างมันมันต้องเอานี่ออกเฮียอะไรเนี่ย มันต้องเอานี่ออกก่อนไหมเนี่ยมันต้องเอาออก ทำถึง
เปิดเท่านี้เปิดดีกว่า
แต่มันมีอีกอันนึงนะมันมีอีกอันนึงนี่
ลงเลยบอล
อ๋อไม่มีมีแต่ปลั๊กเฉย
ใครมีไฟฉายบ้าง
ถูกไว้กล้องชนกล้องเหรอกูลงก่อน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 
อันนี้คือขยันถ่าย vlog week มาก
กูลงก่อนค่ะกูลงก่อน
จะลงวันไหนพูดเลยเดี๋ยวจะให้ใน vlog นี้ยืนยัน
ลงไม่เกินอาทิตย์หน้าแน่ๆค่ะลงไม่เกินอาทิตย์หน้าแน่ๆถ่ายเพื่อนถ่ายเพื่อน
Vlog ทั้งวันเลยมั้ง
ของกูลงคืนนี้นะคะ
ของกูลงไม่เกินอาทิตย์หน้าค่ะ
ลงคืนนี้ก็คือตีหนึ่งตีสองเทปเลย
นี่อะไรรอแล้วเขามีที่ฉีดน้ำอีกไหมอ่ะ ไอ้ภูไอ้ภูมาเลยมาเลย ไปไหน ไปไหน ไปไหนมาเลย
มาเลยภูพิงมาเลยเออจริงจริง แต่ภูพิงเป็นคนนึงที่ไม่ได้ใส่รองเท้านะ
ก็ต้อง กระโบงมาก
แปลงหน้ามีอีกเออเออเนี่ย แบ่งมาได้นะ
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราต้องช่วยเพื่อนๆล้างรองเท้าเนอะแล้วก็ล้างรองเท้ากันให้เสร็จก่อนก็ วันนี้ก็ขอจบ Vlog Week เป็นเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ขอจบ Vlog Day วันนี้เนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สนุกอีกวันหนึ่งของวิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นปีที่สองมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เลยค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถ มาสมัครกันได้เยอะๆนะคะนี่ถือเป็นการทำคลิปโปรโมทเนาะโปรโมทว่า วิทยาศาสตร์ทางทะเลวลัยลักษณ์เนี่ยทำอะไรบ้างแล้วเขาพาไปไหนบ้างแล้วเจอที่มหาลัยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอสบู่หน่อยครับ
เป็นเด็กวิทย์เรียได้อะไร
ได้ ใช้ชีวิตด้วยตัวเอง
ห้ามลงนะห้ามลงนะนี่ห้ามลงห้ามลงเดี๋ยวเด็กไม่มาเรียนห้ามลงห้ามลง
แต่ว่าทำให้ได้รู้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยสามัคคีแล้วก็ช่วยเหลือกันมาก
ตอแหลปลอมมาก